สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft วันนี้เราจะมารีวิวห้องใต้ดินแต่ดูข้างนอกสิ เดี๋ยวไปจัดการ creeper ก่อน โอ้โห โคตรแหลก เฮ้ย เจ้าหมู นี่ก็เป็นถิ่นกำเนิดที่ creeper เกิด เราจะฆ่าแกเท่ากับฆ่า creeper รีบวิ่งเข้าบ้านแป๊บเข้าบ้าน บ้าน บ้านน้องหมาช่วยแม่ด้วยลูก โอ้ยแหลก ก็ อันตอนที่เราจะฆ่า creeper หลักขอไปเอาธนูแป๊บ ขอแป๊บธนูแล้วก็ไอ้นี่ชิวแวบส่วนขยะเก็บไปนะฮะ แป๊บนึงขอจัดของก่อนแป๊บ อันนี้อยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นธนู อันนี้เป็นทอส นี่เก็บ อันนี้ อันนี้ นี่เป็นอันนี้ โอเค ฮาเรียบฮาร้อยฮาเร็ว ชูแบบ ชูแบบแป๊บแป๊บ ชูแบบตอนแรกอัดไปรอบหนึ่งแล้วนะ แล้วแบบมันไม่ติดไง creeper อยู่ไหนเนี่ย หลายคนอาจจะไม่รู้นะคะว่า หมูเนี่ยมีต้นกำเนิดมาจาก creeper ไม่ใช่ creeper มีต้นกำเนิดมาจากหมู เอ๊ะ เฮ้ย มันเกิดมาจากหมูได้ไงเนื่องจากว่า Notch เนี่ยเขาสร้างหมูผิดพลาดนะคะเลยเป็นรูปทรงแบบ creeper เขาเลยใส่สีอะไรให้เหมือน creeper เลยนะคะ ซึ่ง เนี่ยนะคะต้นกำเนิด เดี๋ยวลงไปด้านล่างก่อนน่ากลัวกินแอปเปิลแป๊บ เฮ้ย ลืมอะไรไปบางอย่าง เฮ้ย ลืมอะไรวะ เดี๋ยวแป๊บนึง ว่าเราลืมอะไรนะ เราลืมอะไรอะ รู้ละลืมอะไร นี่ ลืมที่ฮิวเลือดนี่เอง โถแวบ ไปดีกว่าปะ โอ้เราจะพาไปดูฟาร์มNPC ของเรา ไป รีบไปเถอะ ชักน่ากลัวแล้วเนี่ย เฉลย ซึ่ง ในฟาร์ม NPC ของเราเนี่ย ตอนแรกอะ เราเสกไว้ ประมาณ4ตัวใช่ไหมผ่านไป 2-3 วันหรือไม่กี่นาทีนั่นแหละ มันมี20ตัวแล้ว iron golem เกิดเองอะโอ้โหเราแบบ เฮ้ย เราทำได้ไง ดีใจมากเลย เดี๋ยวดู หลักฐาน นี่ หลักฐาน นี่ด้านนอกอีกหลักฐาน หลักฐาน หลักฐานทั้งนั้น ไม่ได้เสกเลยนะ ซึ่งเราบอกได้เลยว่า NPC เนี่ยชอบทำฟาร์มแครอทมากแล้วแบบไอ้นี่มาจากไหนเนี่ย โดนทิ้งแป๊บ ซึ่งเนี่ย ตอนแรกเราตรงเนี้ยเป็นข้าว ตรงเนี้ยเป็น potato ตรงเนี้ยเป็นแครอทอ่ะ มันหยิบแครอทมาใส่ฟาร์ม potato ฟาร์มข้าวด้วย แล้วมันชอบฟาร์มแครอทแล้วแต่มัน นะซึ่ง เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่าห้องแลบวิทยาศาสตร์ของเราเป็นไง ก่อนอื่นอย่าออกนอกเส้นทางเลยขอร้อง ไปเลยไปดูกัน ไงอ่ะ กินไว้ก่อนได้เปรียบนะฮะ ไปไป กระโดด เอาอันแรกก่อนเนาะ อันแรกนี่ก็ใกล้ๆบ้านเลยเป็นแลบบิทนะ นี่เห็นไหมเราก็จะ ห้องปรุงยาห้องทำอะไรหลายๆอย่างนะ ช่างมาเถอะนะ อันที่สองเนี่ยมันจะเป็นห้องใต้ดินเลย ซึ่งถ้าไปเราต้องสร้างไว้ไกลได้ไหม น่ากลัวมากๆเลยนะ ระหว่างไปกับปักท็อตไม่ให้ตัวอะไรมาเกิด ซึ่งเราไม่ค่อยชินด้วยไงกับการแคสเกมแบบ เอาชีวิตรอดแบบเนี้ย <gasps> ขอเปลี่ยนหัวซอมบี้ก่อนแล้วกันเพื่อความ แน่ใจ โอเค โอเค ซึ่ง นี่ตรงนี้เลย นี่มันก็จะเป็นห้องใต้ดินแบบนี้ ซึ่งก่อนจะไป ก็ต้องเตรียม นี่ฮะ ยาเพิ่มความสว่าง เพราะว่ามันน่ากลัวมากจริงๆนะ เราลงไปเนี่ยแป๊บเดียวนะ เพราะว่าเรากลัว ข้างล่างก็จะมี NPC 2 ตัวแล้วก็ขึ้นไปเลย น่ากลัว น่ากลัวเจ้าเพื่อนยาทำไมนายน่ากลัวอย่างนี้ น่ากลัวสำหรับนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย น่ากลัว น่ากลัว โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยไปเด ไม่กล้าหาเรื่องกับฉันนั่นเหรอ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บน่ากลัว